สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฉาวไม่จบนักดนตรีปริศนาขุดวีรกรรมแฉผู้จัดการโป๊แตกโดนกดค่าตัวแต่นักร้องได้เป็นแสนโยงสนั่นครูไพบูลย์จากกรณีไพบูลย์แสงเดือนและกระต่าย พรรณนิภาได้ออกมาไลฟ์สดแถลงความจริงทุกประเด็นยอมรับว่าเป็นพ่อของลูกในท้องนักร้องสาวจริงพร้อมยอมรับว่าตนทำผิดศีลข้อ 3ล่าสุดเพจ Facebook มาดามเมาส์ก็ได้ออกมาโพสต์หลังชาวเน็ตรายหนึ่งออกมาตั้งคลับเฮาส์แฉวีรกรรมสุดฉาวของผู้จัดการส่วนตัวของนักร้องรายหนึ่งซึ่งนอกจากเรื่องฉาวๆที่กำลังเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วแล้วยังมีอีกประเด็นที่ถูกพูดถึงก็คือการที่นักดนตรีปริศนาได้ออกมาแฉสิ่งที่อัดอั้นมานานงานนี้ทำเอาชาวเน็ตออกมาโยงครูไพบูลย์และกระต่าย พรรณนิภากันเสียงแตกเลยทีเดียวซึ่งนักดนตรีรายดังกล่าวได้ออกมาแฉวีรกรรมแสบของผู้จัดการโป๊แตกที่ชอบกดค่าตัวคนอื่นยกเว้นนักร้องตัวเองเช่นค่าตัวนักร้องได้เป็นแสนแต่นักดนตรีต้องเอามาหาแล้วเหลือแค่พันกว่าๆเท่านั้นและยังมีเรื่องอื่นๆที่ตนเองและคนในวงต้องเจอทำเอาอัดอั้นตันใจและบอกว่าใครไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอกโดยทางเพจได้สรุปคร่าวๆไว้ว่านักดนตรีปริศนาขุดวีรกรรมผู้จัดการโป๊แตกโดนกดค่าตัว 1. เขาเคยพูดว่าถ้าเกิดวันไหนดังขึ้นมาหรือมีชื่อเสียงเขาจะขึ้นค่าตัวให้ซึ่งขึ้นให้จริงแต่ขึ้นให้ไม่กี่บาทเช่นสมมตินะว่าค่าตัวนักร้องเขาเป็นแสนแต่ของพวกผมหารกันแล้วได้แค่พันกว่า 2. เรื่องค่าห้องพักเช่นวันนี้มีงบค่าห้องให้500 บาทแต่ค่าห้องมันเกินมา100-200เขาก็ไม่ยอมจ่ายและพวกผมบอกจะจ่ายเองเขาก็ไม่ยอมเขาก็บอกให้เราหาในราคา500ให้ได้ซึ่งบางครั้งมันก็ดึกมากแล้วพวกผมก็อยากพักผ่อนเพราะเหนื่อยกับงานมาทั้งวัน 3. งานแต่ละครั้งสมมติเขาให้เรามา 15,000 เราก็ต้องหารกัน7คนนี่คือราคาเริ่มต้นซึ่งจริงๆราคาเริ่มต้นก่อนหน้านี้คือประมาณ 13,000 แต่ระยะทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกลเราก็ได้ราคานี้ไม่มีค่าน้ำมัน 4. เขาเคยพูดว่าถ้าถึงปีใหม่จะขึ้นค่าตัวให้เป็น 2,000 ทั้งๆที่คิดค่าตัวนักร้องของเขาเป็นแสนๆแต่พอถึงปีใหม่กลับบ่ายเบี่ยงเหมือนไม่อยากให้ 5. มีงานหนึ่งที่พีคมากเพราะพวกผมเกือบตายเหตุการณ์คือวันนั้นเราก็เล่นดนตรีตามปกติซึ่งเขาบอกกับเราว่างานเสร็จเที่ยงคืนพอถึงเที่ยงคืนเราก็กำลังจะเก็บของลงจากเวทีแต่เจ้าของงานกลับเอาปืนมาขู่เราว่ามึงลองลงดูดิเหมือนเขาจะเป็นทหารเพราะเขาบอกว่าเขาตกลงกับผู้จัดการว่าเที่ยงคืนครึ่งซึ่งไปตกลงกันตอนไหนไม่รู้และไม่แจ้งเราเรื่องนี้ด้วยสุดท้ายเราก็ต้องจำใจเล่นต่อจนถึงเที่ยงคืนครึ่งแต่ก็ได้ค่าจ้างเท่าเดิมจนกระทั่งเราทนไม่ไหวแล้วเลยถามคนในวงว่าจะเอาไง ใครจะอยู่ต่อหรือใครจะไปกับเราบ้างแต่หลังจากนั้นเขาก็ยังปั่นคนในวงให้ทะเลาะกันเช่นไปกับผมจะมีอนาคตเหรอแต่ถ้าอยู่กับเขาอะสบายนักดนตรีปริศนาดังกล่าวยังพูดถึงเรื่องวิญญาณเด็กในห้องน้ำหรือเสียงเด็กในห้องน้ำว่าก็ไม่มีอะไรมากผมก็แซวเขาไปงั้นแหละเพราะพูดตรงๆไม่ได้ไงคิดเอาเองละกันงานนี้ทำเอาชาวเน็ตและขาเมาส์เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นบางคนก็บอกว่าคิดภาพออกเลยว่าเสียงเด็กในห้องน้ำคืออะไรท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ